ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 4 กันยายน 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกันทั้งหมด 4 คู่นะครับค่อนข้างที่จะน้อยหน่อยเพราะว่าจะต้องเป็นทางด้านของการพักเบรกทีมชาตินะครับ4คู่ครับวันนี้ประกอบด้วยทางด้านของคู่แรกครับไปกันที่โรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับเป็นทางด้านของโบโตซานี่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฮอร์แมนสตัดนะครับเตะกัน 4 ทุ่มครึ่งครับอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของเซ็บซี่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ยูทีเอ อารัดนะครับทั้งแล้วก็ไปกันที่อิสราเอลครับเป็นทางด้านของ แอชดอด เอ็มเอส นะครับเจอกับทางด้านของเบต้าเยรูซาเล็มนะครับคู่สุดท้ายเป็นทางด้านของลีกวันครับเตะกันตี 2ตรงเคมบริดจ์ ยูไนเต็ดครับเจอกับทางด้านของเร้ดดิ้งนะครับคู่นี้มันทีเดียวนะครับ4คู่วันนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเราก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ @ ครับ 100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับมาแล้วก็มีทางด้านของกิจกรรมมากมายครับในนี้ครับมาร่วมจังหนับรับตังกันครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของนอร์เวย์โรมาเนียดิวิชั่น1นะครับเป็นทางด้านของโบโตซานี่ครับเปิดบ้านรับการเยือนของเฮอร์แมนสตัดคู่นี้เจอกันมา3นัดหลังสุดเนี่ยเสมอกันทั้งหมดนะครับ3นัดมีแค่4ประตูนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยบ้านใครบ้านมันนะครับฤดูกาลปี 2020-2021 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็เสมอกันทั้งบ้านของเฮอร์แมนสตัดบ้านของโบโตซานี่แหละครับ 1-1 0-0 แล้วก็1-1นะครับ10นัดเจอกันโบโตซานี่ชนะได้5นัดครับเสมอกันถึง4นัดทางด้านของเฮอร์แมนสตัดชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับเปิดตลาดมา10นัดครับโบโตซานี่ทำเงินไป7นัดนะครับเจ้าไป2ทางด้านของเฮอร์แมนสตัดทำเงินได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับสกอร์สูง2สกอร์ต่ำ8คู่นี้หนักไปทางด้านสกอร์ต่ำด้วยนะครับผลงานล่าสุดนะครับทางด้านของโบโตซานี่เล่นบอลถ้วยนะครับเอาชนะได้ในเกมเยือนเนี่ย 2-0 ก่อนหน้านั้นไปเยือน CFR Cluj นะครับแพ้ไป3-1เสมอทางด้านของโอเตลุนกาลาตินะครับในบ้านเนี่ย0-0ไปเยือนดินาโมบูคาเรสต์แพ้ 1-0 ครับแพ้คาคิโอวา1-0ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเจองานหนักทั้งนั้นเลยนะครับช่วงหลังที่ผ่านมาสถิติ 20 นัดชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 9 ครับเปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินไป 7 เจ้าไป 1 แพ้ไป 12 สกอร์ต่ำ7สกอร์สูง 7 นะครับสกอร์ต่ำ13 ทางด้านของเฮอร์แมนสตัดบ้างนะครับเล่นบอลถ้วยมาเอาชนะจุดโทษมาได้เตะ 120 นาทีนะครับเสมอทางด้านของโซบอเซียไป2-2นะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านเสมอกับทางด้านของยูนิเวอร์ซิตาเตียครูสไป2-2ครับไปเยือนเซ็บซี่เสมอ1-1แพ้ให้กับ CFR Cluj ไป 3-2 นะครับแล้วก็แพ้ให้กับทางด้านของคาคิโอวาไป1-0สถิติ 20 นัดชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 6 ครับเปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินไป 10 แพ้ไป 9 ครับสกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ11 นะครับไม่ค่อยยิงกันเท่าไหร่ครับสำหรับคู่นี้ไปดูราคากันต่อเป็นทางด้านของโบโตซานี่นะครับเป็นรองเฮอร์แมนสตัดเป็นต่อที่น้ำเกือบน้ำบวก10นะครับราคาเสมอสกอร์สูง2ลูกเต็มครับน้ำลบ10คู่นี้เนี่ยสกอร์สูง ก็ยังน่าสนอยู่นะครับช่วงหลังนี้ก็พอยิงกันได้บ้างนะครับคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของโบโตซานี่ครับถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านนะครับแต่เป็นรองค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่านัดนี้ครับโบโตซานี่ไม่น่าจะแพ้นะครับหลังจากที่ดูสถิติที่แพ้ไปเนี่ยแพ้แต่ทีมใหญ่ๆนะครับทางด้านของเฮอร์แมนสตัดนัดนี้เป็นเกมเยือนอีกหนึ่งนัดก็ค่อนข้างที่จะยากครับสำหรับการเก็บคะแนนในลีกนะครับโรมาเนียนี่ก็ส่วนมากก็เตะกันบ้านใครบ้านมันครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังเชื่อว่าโบโตซานี่นะครับยังน่าจะไม่แพ้ในนัดนี้ให้รองที่โบโตซานี่ครับราคาเสมอน้ำล้นๆครับจากนับรับตังกันในคู่แรกครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของเซฟซี่ครับเปิดบ้านรับการเยือนของ ยูทีเอ อารัดนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเซฟซี่ชนะไปถึง4-1ครับก่อนหน้านั้นเสมอกัน0-0ในบ้านของเซฟซี่นะครับที่เหลือก็บ้านใครบ้านมันส่วนมากก็เป็นเซฟซี่ครับเอาชนะได้3นัดจาก7นัดที่เจอกันเสมอกัน2นัด ยูทีเอ อารัดชนะได้2นัดนะครับเปิดตลาดมา7นัดเซฟซี่ทำเงินได้3นัดครับ ยูทีเอ อารัดทำเงินได้4นัดสกอร์สูง2ครับสกอร์ต่ำถึง5นัดแต่นัดล่าสุดสกอร์สูงนะครับช่วงหลังก็เริ่มยิงกันได้แล้วนะครับทางด้านของเซฟซี่บ้างนะครับหลังจากอกหักตกรอบมาจากยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแพ้โบโดกลิมในการดวลจุดโทษไปนะครับในลีกเนี่ยก็ยังเก็บคะแนนได้ต่อเนื่องนะครับช่วงหลังยังไม่แพ้ใครเลยนะครับล่าสุดก็เสมอกับเฮอร์แมนสตัดไป1-1ก่อนหน้านั้นไปเยือนอักเตโบครับอักโตเบนะครับชนะได้1-0นะครับในบ้านนัดล่าสุดเสมอนะครับแต่ก็ยิงได้นะครับสถิติ 20 นัดชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 4 ครับเปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินไป 10 เจ้าไป 1 แพ้ไป 9 สกอร์สูง 7 สกอร์ต่ำ 13 นะครับทางด้านของ ยูทีเอ อารัดบ้างนะครับฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เอาชนะในบอลถ้วยมานะครับก่อนหน้านั้นชนะสเตอัวบูคาเรสต์ในบ้านนะครับในบอลลีกเนี่ย2-1 แพ้คาคิโอวาไป 3-0 ในเกมเยือนนะครับที่เหลือเนี่ยก็ยังพอเก็บคะแนนได้นะครับสถิติ 20 นัดชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 6 ครับเปิดตลาดไป 16 นัดทำเงินไป 6 เจ้าไป 2 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่เป็นบอลรองค่อนข้างที่จะกินเงินพอสมควรนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อเป็นทางด้านของเซฟซี่ครับเปิดราคามาน่าลงทุนทีเดียวอยู่ที่ครึ่งลูกน้ำบวก 10 สกอร์สูงไปกันที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับน้ำขาวคู่นี้น่าลงทุนสกอร์สูงกันมากเลยนะครับยิงกองหน้าเกมรุกค่อนข้างที่จะดุดันเหมือนกันทั้งคู่นะครับทำเกมรุกได้ค่อนข้างที่จะดีพื้นที่สุดท้ายค่อนข้างที่จะคมกันเหมือนกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นคู่นี้ทดสกอร์สูงกันไว้หน่อยครับราคาสูงใน2ลูกควบ2ลูกครึ่งสำหรับแฮนดิแคปเปิดมาครึ่งลูกนะครับยังมองว่าเซฟซี่ครับเล่นในบ้านด้วยนะครับเจอกับทางด้านของ ยูทีเอ อารัดเนี่ยส่วนมากก็เป็นทางด้านของเซฟซี่ครับทำเงินได้มากกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังเชื่อว่าเซฟซี่ครับน่าเก็บ3แต้มได้ให้ต่อที่เซฟซี่ราคาครึ่งลูกครับน้ำบวก10สวยๆครับไปต่อกันที่คู่ที่3ครับเป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกของอิสราเอลกันบ้างนะครับข้ามกันไปไกลสักหน่อยนะครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของ แอชดอด MS ครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบต้าเยรูซาเล็มคู่นี้เจอกันมาส่วนมากก็เป็นทางด้านของเบต้าเยรูซาเล็มนะครับชนะได้ช่วงหลังครับนัดล่าสุดชนะไปในบ้านเนี่ย2-1ก่อนหน้านั้นมาเยือนครับชนะได้2-0นะครับในฤดูกาลที่แล้วเจอกันมา10นัด MS ชนะได้4นัดครับเบต้าเยรูซาเล็มชนะได้4นัดเช่นกันเสมอกัน2นัดเปิดตลาดไป10นัดทางด้านของเบต้าเยรูซาเล็มครับชนะได้มากกว่าครับทำเงินไป5นัด S.MS ทำเงินไป4นัดเจ้ากันไป1นัดสกอร์สูง3สกอร์ต่ำ7นะครับนัดล่าสุดสกอร์สูงก็มีถึง3ประตูนะครับมาดูผลงานกันบ้างครับ MS เพิ่งไปเยือนมัคคาบี้เทลอาวีฟมานะครับแพ้ไป4-1ก่อนนั้นเตะบอลถ้วยเสมอกับฮาโปเอลไฮฟาไป0-0ในบ้านนะครับช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสถิติ20นัดชนะ6เสมอ5แพ้9เปิดตลาดไป17นัดครับทำเงินไป7เจ้าไป1แพ้ไป9สกอร์สูง9สกอร์ต่ำ11นะครับทางด้านของเบต้าเยรูซาเล็มกันบ้างนะครับนัดล่าสุดเปิดฤดูกาลมาเนี่ยแพ้ทางด้านของฮาโปเอลไฮฟาไป2-1ในบ้านนะครับก็เล่นกันบอลเตะกันสนามกลางนะครับก่อนหน้านั้นบอลถ้วยก็แพ้นะครับในคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยตกรอบแพ้ PAOK ไปนะครับในบ้าน4-1เลยทีเดียวนะครับสถิติ20นัดครับชนะ7เสมอ2แพ้11เปิดตลาดไป18นัดทำเงินไป8นะครับแพ้ไป10สกอร์สูง14สกอร์ต่ำ6นะครับคู่นี้เปิดราคามาเป็นทางด้านของเบต้าเยรูซาเล็มนะครับเปิดราคามาที่ราคาเสมอนะครับน้ำบวก10สกอร์สูงไปที่2ลูกครึ่งครับน้ำขาวคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของเบต้าเยรูซาเล็มครับค่อนข้างที่จะเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่เล่นในบ้านของ S. เนี่ยทางด้านของ S. ก็ไม่น่าจะยอมแหละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับแฮนดี้แคปมันค่อนข้างที่จะเอื้อไปทางด้านของเจ้าบ้านมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเบต้าเยรูซาเล็มจะยิงเนี่ยมันต้องต่อเยอะกว่านี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ S.MS ครับราคาเสมอหรือราคาปปครับรอราคากันสักหน่อยนะครับผมในคู่นี้ครับจังนับรับตังกันอีก1คู่ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับลีกวันของอังกฤษนะครับวันนี้เคมบริดจ์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการเยือนของเร้ดดิ้งนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดในบอลถ้วยเคมบริดจ์ยูไนเต็ดชนะได้3-1นะครับมาดูผลงานกันบ้างครับเจ้าบ้านนัดล่าสุดไปเยือนเลตันโอเลียนนะครับแพ้ไป2-0ก่อนหน้านั้นเอาชนะบริสตอลโรเวอร์ไปในบ้านครับ2-0นะครับก็ฟอร์มค่อนข้างที่จะกระโดดไปกระโดดมาทีเดียวนะครับสำหรับเคมบริดจ์ยูไนเต็ดยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่สถิติ20นัดชนะ10เสมอ4แพ้6ครับเปิดตลาดไป16นัดทำเงินไป9เจ้าไป1แพ้ไป6ถือว่ายังทำเงินได้ต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยชนะได้ถึง3นัดเสมอ1นัดแพ้ไป2นัดนะครับสกอร์สูง9ครับสกอร์ต่ำ11สำหรับเคมบริดจ์ยูไนเต็ดนัดล่าสุดเป็นสกอร์ต่ำนะครับมาดูทางด้านของเร้ดดิ้งกันบ้างครับนัดล่าสุดลีกครับเนี่ยแพ้จุดโทษให้กับอิปสวิชนะครับโดยที่เปิดบ้าน90นาทีเนี่ยเสมอกันไป2-2ก่อนหน้านั้นไปเยือนเอ็กเซเตอร์ซิตี้ครับแพ้ไป2-1ในบ้านยังไว้ใจได้นะครับสำหรับเร้ดดิ้งชนะไป2นัดติดเลยครับชนะทางด้านของสตีฟเน็ตไป 2-0 ชนะเชลแนมไป 1-0 นะครับไปเยือนพอร์ตเวลก็แพ้ 1-0 ชนะมิลวอลในบอลถ้วยด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวฟอร์มช่วงหลังของเร้ดดิ้งแต่มาพลาดท่าแพ้ให้กับ เอ็กเซเตอร์ซิตี้แค่นั้นนะครับเกมเยือนยังมีปัญหาอยู่ครับสถิติ 20 นัด ชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ 11 ครับเปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินไป 7 เจ๊าไป 3 แพ้ไป 9 ครับสกอร์สูง 7 สกอร์ต่ำ 13 นะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของเคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับน่าลงทุนทีเดียวนะครับเคมบริดจ์ในบ้านเร้ดดิ้งมีปัญหาทีมเยือนอยู่พอสมควรนะครับการเป็นทีมเยือนเนี่ยเก็บคะแนนไม่ค่อยจะได้นะครับในช่วงที่ผ่านมาฤดูกาลที่ผ่านมาก็เช่นกันนะครับสกอร์สูงไปที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับน้ำบวก 10 คู่นี้ยังมองว่าทางด้านของเคมบริดจ์ยูไนเต็ดเล่นในบ้านได้เปรียบกว่านะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยเล่นในบ้านก็ถือว่าเก็บ 3 แต้มได้ต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังไว้ใจเคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับในราคาปปน่าจะเฉือนเอาชนะเร้ดดิ้งได้นะครับในคู่นี้ครับให้ต่อที่เคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับราคาปปครับน้ำเกือบเต็มครับจังหนับรับตังกันครบ4คู่ครับค่ำคืนนี้ครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกครับโบโตซานี่กับเฮอร์แมนสตัดนะครับคู่นี้เหลาร้อยหลายังมองว่าทางด้านของโบโตซานี่ในบ้านครับน่าจะไม่แพ้ในนัดนี้นะครับเฮอร์แมนสตัดเปิดราคามาที่ราคาเสมอน้ำต่ำทีเดียวราคาน่าจะขยับไปที่ราคาปปเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าโบโตซานี่น่าจะทำเงินได้ให้รองที่โบโตซานี่ครับราคาปปน้ำสวยๆครับคู่2ครับเป็นทางด้านของเซ็บซี่ครับเปิดบ้านรับการเยือนของ ยูทีเอ อารัดนะครับคู่นี้เซ็บซี่เปิดราคามาค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับด้วยการที่แล้วทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับได้ไปเล่นเพลย์ออฟได้ไปเล่นบอลยุโรปด้วยแต่ก็พลาดท่าแพ้มานะครับฤดูกาลนี้ก็มาตั้งต้นกันใหม่ ยูทีเอ อารัดช่วงหลังฟอร์มโหดมากนะครับเปิดราคามาเซ็บซี่ที่ครึ่งลูกค่อนข้างที่จะเปิดราคามาขาดทีเดียวก็ยังไว้ใจทางด้านของเซ็บซี่อยู่นะครับสำหรับแฮนดิแคปแต่ก็ยังเชื่อว่านัดนี้ ยูทีเอ อารัดไม่น่าจะแพ้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ ยูทีเอ อารัดครับราคาครึ่งลูกครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของอิสราเอลพรีเมียร์นะครับ H.MS วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเบต้าเยรูซาเล็มเบต้าเยรูซาเล็มเปิดราคามาที่ราคาเสมอนะครับช่วงหลังก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแพ้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนัดนี้เป็นทีมเยือนอีกต่างหากนะครับ MS วันนี้เล่นในบ้านครับฟอร์มหลังค่อนข้างที่จะดีครับเชื่อว่าไม่น่าจะแพ้ในนัดนี้นะครับสำหรับ H. เพราะฉะนั้นคู่นี้เสี่ยงรองที่ S.MS ครับราคาเสมอหรือราคาปปครับคู่สุดท้ายครับลีกวันของอังกฤษนะครับเป็นทางด้านของเคมบริดจ์ยูไนเต็ดกับเร้ดดิ้งนะครับคู่นี้ห่างกันไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ครับเล่นกันก็ค่อนข้างที่จะสูสีแต่ทางด้านของเคมบริดจ์ยูไนเต็ดเล่นในบ้านถือว่าได้เปรียบค่อนข้างที่จะเยอะครับเปิดราคาที่ราคาปปครับก็ยังเชื่อว่าทางด้านของเคมบริดจ์ยูไนเต็ดวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นให้ต่อที่เคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับราคาปปครับในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้ครับ4คู่นะครับอาจจะมีน้อยหน่อยครับพักเบรกทีมชาติแบบนี้แต่ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันนะครับทำเงินกันทุกวันนะครับจังหนับรับตังกันทุกวันสำหรับพี่ๆท่านไหนนักลงทุนท่านไหนนะครับที่สนใจที่จะเข้าร่วมรับทีเด็ดนะครับมีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปก็สามารถ add ไลน์กันเข้ามาได้ที่ @ ครับ100RA ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับขอให้ เงินเต็มกระเป๋าอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ